งานบริการของโรงพยาบาลกำแพงเพชรที่เน้นคุณภาพมาตรฐานการบริการที่ทันสมัย สร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการการพัฒนาระบบบริการจึงมีความจำเป็นและสำคัญ เนื่องจากความปัจจัยนี้ทำให้เกิดการพัฒนาระบบบริการในเวลาราชการขึ้น ทางโรงพยาบาลกำแพงเพชรได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคลินิกพิเศษในเวลาราชการหรือ Premium Clinic ให้บริการด้วยความทันสมัยสามารถลดระยะเวลาการรอคอยการรับบริการในแผนกผู้ป่วยนอกและการรับบริการมากขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน
บริหารส่วนตำบล สระแก้ว จังหวัดกำแพงเพชร คุณสุดสิริ สุภกิจเจริญ คณะกรรมการบริหาร แล้วก็ หัวหน้างานหัวหน้ากลุ่มงานนะครับผู้เกียรติแล้วก็สร้างคลินิกพิเศษขึ้นมา ก็จะทำให้ บริการของโรงพยาบาลกำแพงเพชรได้รับการกล่าวถึง แล้วก็ชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งคลินิกนี้ก็ต้องดำเนินการด้วยความเรียบร้อย ก็อาศัยความร่วมมือของคณะแพทย์และทีมเจ้าหน้าที่ทั้งพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกระดับในความร่วมมือในการทำให้ Premium Clinic นี้ให้พัฒนาเจริญก้าวหน้าต่อไป ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วนะครับ คุณสุวรรณ สุภกิจเจริญ และคุณสุศิริ สุภกิจเจริญนะครับ ที่เป็นผู้บริจาคนะครับ ที่สำคัญนะเป็นบริจาคทั้งหมดนะครับ ที่ให้กับโรงพยาบาลกำแพงเพชรในการสร้าง Premium Clinic อันนี้มูลค่า 800,000 บาทใช่ไหมครับ สุวรรณ สุภกิจเจริญ และคุณสุศิริ สุภกิจเจริญนะครับ บริจาคมาในครั้งนี้ให้กับโรงพยาบาลกำแพงเพชร แล้วก็มีส่วนช่วยผู้ป่วยอีกหลายเรื่องนะครับ ไม่ใช่เฉพาะตรง Premium Clinic นี้ก็ขอให้ท่านทั้งสองนะครับ และครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็ขอให้ลูกหลานก็เจริญเติบโตก้าวหน้ากิจการก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปครับ ขอบคุณนะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอเปิดคลินิกพิเศษในเวลาราชการ Premium Clinic ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
5 5 2 0 3 0 0
2 1ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะคลินิกพิเศษของโรงพยาบาลกำแพงเพชรการแพทย์ที่ไม่สิ้นสุดนะคะของ คุณสุวรรณสุภกิจเจริญและคุณสุสิรินะคะโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญสื่อมวลชนถ่ายรูป
จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องได้รับความ
ค่ะ ค่ะ ของกิฟต์ค่ะคุณหมอจารุพันธ์ค่ะคุณหมอชลน่านนะคะค่ะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะคะที่ใช้ในการรักษาหัวใจนะคะแล้วก็เด็กโดยตรงนะคะ ด้วยนะคะ สาธุค่ะ
ครับมองกล้องนะครับขออนุญาตนะครับหนึ่งสอง สามนะครับ เฮ้ย
ใช่
เอาไอ้นั้นออน
ครับผม
เออ เออ บ้างนะบ้าง
เออ นอกไปหน่อยนะมันแคบนิดเดียวเนาะ
อยากไปดูแสงสีเสียง เนี่ยอิสราเอล มีแสงสีเสียง
มาแล้วก็จะ ได้กำไรตรงนี้ ไม่มีเดี๋ยวนี้มันไม่มีไงมีแต่ปี ปีกับปีปีกับปียังไม่มีสักปีคนรวย เฮ้ยโรงพยาบาล ทำโรงพยาบาลดีกับไปวัดนะ ทำเถอะทำอย่างนั้นมา
ครับหนึ่งสอง
นี่ตอนแรกเขาบอก